ไปพี่น้องมาม่วนนำกันเด้อจ้า New Year Food เอาผ้าบาทไก่มากวักเอาเด้อดึงเอากวักเอาเฮงๆรวยๆหอยจ้า อยู่แบบอยู่ดีมีสุขอยู่ดีชุ่มเย็นเด้อพระบาทไก่จ้า เชิญจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคน Happy New Year May you be happier healthier and wealthier เฝอจ้าก๋วยเตี๋ยวจ้า พระบาทไก่จ้าพี่น้อง เชิญเชิญเด้อ มากินนำกันจ้าสำบายดีจ้าพี่น้องปองปายเพชรสมรทีวีกราบขอบพระเดชพระคุณเด้อจ้า
แม่นสบายดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Phetsamon ทีวีเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งนี่อาหารเนี่ยควักเอาเคี่ยเอาโลดพระบาทจ้าตำพระบาทเด้อจ้ากินข้าวเหนียวกับตำพระบาทจ้า มีปลาส้มส้มปลาอีกเด้อพี่น้องเด้อนี่เชิญจ้าเชิญจ้ากินนำกันเด้อโอ้ยมันคือมีเสียงเพลงแห้งแท้เนาะมันคือมีเสียงเพลงแห้งแท้ เปิดเพลง อ่าเพลงลำลำพันธ์ก่อนจังสิมันสิชนะเพลงอยู่นอกย่านติดลิขสิทธิ์พี่น้อง สำบายดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อโชคดีปีใหม่ปีเก่าผ่านพ้นไปปีใหม่แก้วเข้ามาสุผู้สุ คนอยู่ดีมีแห้งกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีชัย ใครไปไหนมาไหนอย่าลืมเด้อสุขโชคดีกันเด้อพี่น้องสุผู้สุท่านจ้ะ พระบาทอร่อยอร่อยเนาะ มา เอาเพลงนี้มาชนะกันเนาะ เชิญจ้าเชิญจ้า ข้าวเหนียวกับพระบาทจ้า อืม อนุญาตมือด้วยจ้า อืม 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 แซ่บแซ่บพี่น้อง ตีนไก่เปื่อยๆจ้ะ <laughs> ยังนำกันนะ
อันนี้มันเป็นซีไม่เพื่อตี
ไป subscribe ให้เด้อเด้อ Phetsamon ทีวี หิวข้าว เคลียร์เอาควักเอาเด้อพี่น้องเด้อเงินไหลน่องทองไหลมาจ้ะพระบาทไก่ค่ะ เจ้ากินอีหยัง จะกินปลาส้มคือกันติ น้องไผ่ ปลาไผ่เจ้าเฮ็ดบ่ เป็นป้าแม่นบ่ มักก็เป็นป้าเจ้าเนาะ วะ แต่เป็นป้า
ไปห้าสิบหกมาสี่สิบสี่
เขาจะเฮ็ดปลาส้มขาย ปลาส้มจ้า หัวปลาแซลมอน จับได้พี่น้องเด้อ มีปาร์ตี้อยู่ข้างนอก เพลงมันติดลิขสิทธิ์เพชรสมรก็เลยมาแอบกินข้างในอ่ะ ก็เลยพระบาทเขี่ยเอากวักเอาเด้อพี่น้องเด้อ กวักเอาโชคเอาลาภเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุท่านจ้า กับปลาส้มหัวปลาหัวปลาแซลมอนจ้า อืม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาแล้วบอก กินยัง ยายมากินอยู่ไหนพี่ นะ
กินอะไรเลย
เจ้าของบ้านร่ำรวยร่ำรวย
สาธุสมพรปาก
อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีชัย เฮงเฮงรวยๆอีกเนาะ
Thank you, thank you.
อืม
อืม ก้อนน่ะคนน้อยๆเนาะ
อืม อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีชัยกันพี่น้องสุภูสุท่านเด้อ เพชรสมรทีวีขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจจ้า
เชิญจ้า น้องสาวจ้า นี่น้องสาวเด้อ Happy New Year จ้า น้องเคเรนจ้า ตำตีนไก่ยำ พันบาทไก่จ้า เพชรสมรทีวีกราบทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามกราบขอบพระเดชพระคุณเด้ออยู่ดีมีสุขจ้า เชิญจ้าเชิญจ้า น้องสาวทั้งสามท่านจ้าวอนเคเรน มอม นี่เคเรนจ้า วอนจ้า หลานสาวจ้า My hubby น้องคำไผ่จ้า น้อง ตุ้ยเคเรนจ้า โชคดีปีใหม่เด้อ
เออลูกเรา
จ้า บ้านของน้องสาวจ้าคำไผ่จ้า เลนจ้าเลนแซนดรา โชคดีกันสุภูสุทันเด้อ Go back to eighties.
น้องเดเอาเคเว่นนะ เคเว่นม แม่สิเก้าสิบแล้ว
เพชรสมรทีวีกลับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามอยู่ดีมีชัยอยู่ดีมีโชค โชคดีปีใหม่ตลอดไปตลอดกาลเด้อสาธุ
อันนี้เปิดนะ